แย่แล้วไปไม่ได้
เฮ้ยตามผมมา
ตามไป ตามไปแล้ว
เอาแย่ละโอเคเรา
ตามผมมา
พวกเราปลอดภัย
ช่วยไม่ได้มันปิดทาง มันปิดทางออกแล้ว
มันตามใครมันตามใคร
ตามเฮียตามเฮียตามเฮีย
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวผมรอ
ไปทุกคนไปไปไป
เหยาต้องสละชีวิตอะไรเหยา
จุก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 
ไปไป let's go let's go
เร็ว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 
เดี๋ยวไปมีอีกตัวเลยมีอีกตัวเลย
อุ้ย
โอ้ย double slime จุกจุกหลบจุกหลบ
จุกจุกจุก
ได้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 อยู่ได้อยู่
ข้างในเป็นอะไรเปลี่ยน
Surprise, mother.
โอ้ยทราบแล้วเปลี่ยนเพนแล้วเพนแล้วเปลี่ยนอ้าว
ผมเกลียดแมงสาบ
A few moments later.
โอ้
อ๋อเหรอ
ฮัลโหล
แรงมา
โหลครับ
อ๋อ
มีใครรอดไหมครับ
หยิบศพอยู่
ไม่ทุกคนยืนนิ่งกันหมดเลย